ブローニャお姉ちゃん、どうして。
โอ้ย ก็ แบบเกมก็ใกล้จะเปิดแล้ว อันนี้แบบคือแบบ โหลดล่วงหน้ามานะ คือแบบ จุดเด่นของเกมค่ายเนี้ยตั้งแต่ ยุคฮงไกเป็นต้นมาเนี่ยฮงไกสามเนี่ย หน้าโหลดเกมอ่ะเขาจะเป็น loop ตลอด คือแบบฮงไกก็จะเป็นแบบว่าขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้น loop ใช่ไหมแบบขึ้นลิฟต์ loop แบบ ไม่รู้ว่าไฮเปอร์เลียนทำไมมันสูงเหลือเกินอะไรเงี้ยอย่างเกนชินก็ทางตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ Star Rail ก็คือรถไฟไปเรื่อยๆ รถไฟขึ้นแนวทะแยง วันนี้แบบมีตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเป็นตัวละครแบบยุงเออไม่ใช่ยุคเป็นตัวละครยุคแบบ เขาเรียกว่ายุคแบบดั้งเดิมของซีรีส์ฮงไกก็คือ Seele ฮะ คือแบบถ้าใครเล่นแบบตั้งแต่สมัย จี แซด มาก็จะรู้ว่าที่จริงอ่ะ Seele จะเป็นตัวละครที่ผมยาวเว้ยแล้วก็จะเป็นตัวละครที่โตหน่อย character ก็จะไม่ใช่แบบฮงไกที่เราเล่นนะ โอ้นี่คือแบบเป็นตัวละครที่แบบนานมากเลยนะเก่าแก่มากสำหรับซีรีส์ฮงไกนะ โอเคก็วันนี้เขาก็ได้ปล่อย พี วี ของ Seele มาแล้วงั้นเราก็ไปดูกันไปมา อันนี้เป็น พี วี ของเล่นะผมตื่นเต้นเหมือนผมก็อยากผมอยากได้ตัวละครเล่มากเลยนะถ้าเล่น Star Rail เพราะเป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะโอเคมาดูกัน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อ่าเหมือนเหมือนใต้ดีนะ เนี่ยมันเล่แบบเล่จาก จี แซด ชัด
支援の縄張りで暴れるなんてあんたたちいい度胸ね。
แบบให้ความรู้สึกแบบ
早く行きなさい。
นักเลงจัด
そう簡単に
เป็นซินเดอเรลเล่เวอร์ชันนี้เป็นเล่แบบซินเดอเรล
礼儀を知らないやつには刃がお似合いよ。
ตีนี่อย่างแรงอ่ะ
助けなんて求めてないわ。
อุ้ยตื่นเต้นที่จะเอ้ยโบเนียโอเน่จัง
命令すんな。
ไอสองตัวนี้ต้องเล่นคู่กันจริงเหรอ มันถึงจะเข้า
これを試してみる。
โอ้โห เหมือนการ combo ไอสองตัวเนี้ย
足引っ張らないでよ。
โอ้โห
蝶と共に散れ。スタイファントム。
โหผม มานี่มานี่มาดูดูดูอีกรอบดูอีกรอบหนึ่ง ชอบมากเลยเบาเสียงหน่อย
お似合いよ。
คือแบบผมชอบ ทีมของฮงไกมากนะ
助けなんて求めてないわ。
คือแบบเวลาเขา present อะไรมาเขาเข้าใจว่าแบบแฟนฮงไกอยากจะเห็นอะไรอะ
強そうに見えるけど即戦即決で。
เนี่ยแล้วคือแบบถ้าพูดถึง Seele มันจะขาดโบเนียโอเน่จังไปได้ยังไงใช่ไหม โอ
どんな隙も見逃さないように。これを試してみる。
้ แล้วประเด็นคือในเกมอะถ้าเล่นคู่กันก็ก็เก่งมากเลยนะ
これでラスト。
โอ้โห
上層部の足引っ張らないでよ。
นี่คือแบบไม่ว่าจะใน จี จี แซด ใน Honkai Impact สามใน Star Rail แบบสองตัวเนี้ยต้องคู่กันเสมอ
蝶と共 に散れ。アールイファントム。
ไอ้ โอเคครับผมว่า ตื่นเต้นที่จะได้เล่น Star Rail คือแบบช่วงเนี้ย สารภาพเลยว่าช่วงเนี้ยแม่งแบบผมติด ผมติดเกมอื่นอยู่แต่ไม่บอกเลยกันเกมอะไรแบบมันไม่ได้เกี่ยวกัน แต่แบบพอแบบ Star Rail มันใกล้เข้ามาแล้วเนี้ยตื่นเต้นที่อยากเล่นมากเลยคือแบบ ถ้าเป็นแนว turn-based เนี่ยผมเข้าใจนะว่ามันไม่ mass อะแต่สำหรับผมเนี่ยคำไม่ mass สำหรับฮงไกเนี่ยมันทำให้ฮงไกแบบประสบความสำเร็จได้มากเลยนะคือแบบมันทำให้เกมมันสามารถกำหนดทิศทางได้แบบอย่างชัดเจนมากขึ้นนะว่าแบบเกมเราจะเน้นอะไร แบบจริงๆจังๆไปเลยไม่ใช่แบบต้องมาแบบเขาเรียกอะไรนะต้องมาคำนึงถึงความ mass เสมอไปแล้วมันจะทำให้เกมมันจืด โอเคผม <laughs> ผมก็ไม่อยากพูดถึงอีกเกมหนึ่งแล้วนะโอเคผมก็รอเล่นที่จะเล่น Star Rail ถ้ามีคลิปอะไรก็มานั่งดูอีกก็เป็นธรรมเนียมแบบถ้าเป็นซีรีส์ฮงไกผมก็จะนั่งดูนะเพราะแบบมันเป็นซีรีส์ที่ผมอินด้วยโอเคก็จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้บาย